สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาต่อนะคะ การหารพหุนามนะคะ ด้วยเอกนามนะคะ เวลาเราเขียนออกมานะคะพหุนามก็จะ มีเอกนามตั้งแต่เนี่ย2พจน์ขึ้นไปใช่ไหมคะ ส่วนเอกนามก็จะมีแค่ตัวเดียวๆนี่แหละ เวลาเอามาหารกันนักเรียนสังเกตดู มันจะเหมือนการบวกลบเศษส่วนเนี่ยตัวส่วนคือ 4 ถ้าเวลาเราแยกนะคะ ก็จะเป็น5ส่วน4ลบกับ 3x ส่วน 4 แบบนี้ ทีนี้เวลาเราดูแล้ว5ส่วน4เนี่ยก็หารไม่ลงตัวใช่ไหมคะ3ส่วน4ก็หารไม่ลงตัว จะเขียนรวบไว้แบบเดิมก็ได้นะคะ ก็จะเป็น5ลบ 3x ส่วน 4 แบบนี้ ก็คือมันสามารถแยกได้แล้วก็รวบได้ ทีนี้มาดูข้อ 2 นะคะ อันนี้ก็ต้องมาแยกก่อน ลบ 18a กำลัง2เนี่ย ก็ต้องส่วนด้วยลบ9นะคะ ลบอยู่กับ 36เนี่ย ส่วนด้วยลบ9นะคะ ตัวนี้ ทีนี้เวลาเราจะ มาหารเราก็จะดูทีละพจน์ ลบ9ตัวนี้หารลบ18ก็จะได้ 2a กำลัง2นะคะ ตัวนี้ ลบ9กับลบ36ก็จะเป็น บวก4นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ออกมาก็คือ 2a ยกกำลัง2บวก4นะคะ เราก็จะแยกนะคะ แยกก่อน เพราะว่ามันคือการลบเศษส่วนอยู่ตัวนี้ 4y กำลัง2ส่วนด้วย 5y นะคะ เวลาแยกได้แบบนี้ y ส่วนด้วย 5y แยกทำไม แยกเพื่อที่จะ สามารถหาร แต่ละพจน์ได้นะคะ โดยใช้ตัวส่วนเนี่ย หารนะคะ ตัวนี้4กับ5หารไม่ลงตัวครูก็จะเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ y กำลัง2กับ y ยกกำลัง1หารกันได้ y ยกกำลัง1นะคะ ตัวนี้ y กับ y หารกันก็เหลือ1นะคะ ก็จะเป็นลบ1ส่วน5เราก็จะได้คำตอบคือตัวนี้ ข้อ4นะคะ แยกก่อนนะคะ ลบ 15x ลบ 3x บวก 12x กำลัง3ส่วนด้วยลบ 3x แยก แล้วก็หารนะคะ ลบ3ลบ15ก็จะได้5นะคะ x หาร x เหลือ1เราก็ไม่เขียน ตัวนี้ค่ะลบ3กับบวก12ก็จะเป็น ลบ4 x กำลัง3กับ x กำลัง1ก็จะเหลือ x กำลัง2นี่ก็จะได้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะแยกก่อน 8z กำลัง3ส่วน z กำลัง2ลบ 3z กำลัง2ส่วน z กำลัง2นะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่มีเลขใช่ไหมคะ8ก็ได้8เหมือนเดิม z กำลัง3นะคะ เอาเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะเหลือ z กำลัง1เราก็จะไม่เขียนนะคะ เลข3ไว้เหมือนเดิมค่ะ z กำลัง2นะคะ ก็กลายเป็น z กำลัง0ซึ่ง z กำลัง0ตัวนี้ ก็จะเป็น1เราก็จะไม่เขียนเราก็จะตอบ 8z ลบ3นะคะ ตัวนี้ก็แยกก่อนค่ะ แยกแล้วนะคะก็จะมาหารค่ะ6กับลบ3นะคะถึงได้10ลบ18นะคะ x กำลัง3หารด้วย x กำลัง2เหลือ x เดียว6 4 24นะคะ x กำลัง2นะคะ หารด้วย x กำลัง2เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้ x กำลัง0ซึ่ง x ยกกำลัง0เนี่ยได้1เราก็จะไม่เขียนก็จะตอบลบ 3x บวก4นะคะตัวนี้ ตัวนี้ก็แยกก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือ ลบ x กำลัง2เนี่ย ไปหาร x กำลัง2ก็จะได้ลบ1ลบ ไปหารตัวนี้นะคะเลข1นะคะ1ไปหาร3ก็ยังได้3แต่ว่าเปลี่ยนเป็นลบนะคะ x กำลัง3กับ x กำลัง2ก็เหลือ x ยกกำลัง1นะคะไม่เขียนนะคะ มาดูข้อ8ค่ะ แยกเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะเริ่มหารแล้วนะคะ4หาร4เหลือ1นะคะ x กำลัง3กับ x กำลัง1ก็จะเหลือ x ยกกำลัง2นะคะ y กำลัง3กับ y กำลัง2ก็จะเหลือ y กำลัง1นะคะ ตัวนี้ เราจะเห็นเลข4กับเลข6ครูจะใช้แม่2มาหารนะคะก็จะเป็น จาก6เอา2หารก็เหลือ3 4เอา2หารก็เหลือ2นะคะ x กำลัง2กับ x กำลัง1ก็จะเหลือแค่ x เดียว y กำลัง4กับ y กำลัง2ก็จะเหลือ y ยกกำลัง2ตัวนี้เอา4หารนะคะก็จะเป็นลบ2 x กำลัง1กับ x กำลัง1ก็เหลือ0นะคะ x กำลัง0เนี่ยก็จะเท่ากับ1เราก็ไม่เขียน y ยกกำลัง2กับ y ยกกำลัง2หารกันนะคะเอาเลขชี้กำลังมาลบก็จะเหลือ y ยกกำลัง0 y ยกกำลัง0เท่ากับ1ก็จะไม่เขียนนะคะก็จะเขียนแค่เลข2ตัวเดียวแบบนี้ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดมีอยู่ 2 ข้อนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องแยกออกมาก่อนนะคะ เป็น 2 พจน์นะคะ ที่เป็นเศษส่วนนะตัวนี้ แล้วค่อยหารนะคะ ก็จะได้ออกมา ตัวนี้มีอยู่กี่ตัวคะนี่3 พจน์หรือว่า 3 ตัวนะคะ ก็แยกออกมาก่อนเป็นเศษส่วนนะคะ ระวังเครื่องหมายนะคะ ก็ดูเครื่องหมายดีๆ อันนี้ครูแค่เขียนออกมาให้เราเห็นภาพเฉยๆนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ ให้ถามได้นะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ